สวัสดีจ้าแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะเนาะ แอดมินก็มาสรุปนะคะ แนวทางไทยนะคะเนาะ ตัวที่เข้านะคะ เลขวัดกุดแห่นะคะเนาะ เข้าเต็มๆ นะคะ 3993 นะคะ ถ้าเพื่อนๆ ซื้อกลับนะคะเนาะ ก็สิถูกนะคะเนาะ บัดนี้ปู่ 40 ปู่ 40 ก็ออกตรงๆ เป๊ะๆ เลยพี่น้อง 39 นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องไปกลับนะคะ ออกเป๊ะๆ เลย 39 ตัวนี้ <coughs> งามบ่จ้าพี่น้อง เลขแอดมินนะคะเนาะ ปู่ที่ 3 นะคะเนาะ ปู่ 388 นะคะ เลขที่ออก 318 นะคะเนาะ แต่แอดมินก็เขียน 183 นะคะเนาะ ถ้าเพื่อนๆ ซื้อไปกลับก็จะถูกนะคะเนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ เลขจอมปลวกวัดกุดแห่ก็เข้านะคะเนาะพี่น้อง 183 แต่เลขที่ออกก็คือ 318 นะคะเนาะ ก็คือสลับตัวกันนะคะเนาะ ก็แอดมินก็ย้ำเตือนอยู่เสมอว่ายามซื้อก็อย่าลืมไปกลับนะคะเนาะพี่น้อง เลขปู่อุบล 303 ก็ออกเด้อจ้าเด้อพี่น้อง 183 นะคะเนาะ แต่ว่าเลขที่ออกก็คือ 318 นะคะเนาะ ยามซื้อก็ซื้อไปกลับนะคะเนาะพี่น้อง โอเคนะคะเนาะ แอดมินก็สรุปให้ FC ทุกท่านแล้วนะคะ จะให้แอดมินตามต่อปู่ใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ก่อนออกไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ นะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ